กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล พี่น้อง มาเผานาคือเก่าพี่น้องมาเผาตะกร้าพี่น้องก็เลยแบบ ก็มาเผาตะกร้ากับเวลาค่ำๆแบบนี้บรรยากาศดีๆนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำข้างนาพี่น้องที่ว่า น้ำเต็มคันนานะพี่น้องคือที่กระดับนาฝั่งนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็น้ำข้างนาเนี่ยที่น้องพี่น้องที่อันนั้นค้างไว้ ทักทายพี่น้องทุกๆคนเด้อ ทักทายฝั่งลาวเนาะพี่น้องวันนี้ค่ะ ที่ก็มาเผากะพี่น้อง <coughs> เผากะยันไก่กินกะยันงัวมากินกะยัน ควายมากัดกะนะพี่น้องที่ตกไปไว้นะ กะกะยาวเติมแหละพี่น้อง กะ พุ่นแหละกับเวลาสีค่ำๆจะสิได้เข้าบ้านพี่น้อง ให้งัวควายเขาบะเขามาไล่เอาหมดแล้วก็ ไก่กามันขึ้นลูกหั้นนะพี่น้องแต่ว่ากลับเมื่อตอนนี้ก็คือสิแบบ ไก่มันยังบ่ทันได้กลับบ้านมันน่ะนะพี่น้องบ่ทันกลับรกกลับรังว่าสิซะก็เลยยังก็ยังต้องต้องรอมันกลับรกกลับรังก่อนนะพี่น้องต้องอยู่นาก่อนพี่น้อง กับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศนาสติ๊กพี่น้องโอ้บรรยากาศดีพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้องบรรยากาศนาสติ๊กเป็นจั่งใดมันบรรยากาศดีบ่พี่น้องหรือว่าแบบ ตรงเวลาแลงๆแบบนี้เนาะพี่น้องก็ บรรยากาศก็ดีเติบอะนะพี่น้องจั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองสติ๊กบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณจากอกจากใจอีหลีพี่น้องที่เขามา ชมคลิปสาวติ๊กตลอดไปติดตามมาเขา เบิ่งคลิปของสติ๊กตลอดขอ ขอบอกขอบใจจากอกจากใจอีหลีนะพี่น้องคอยเม้นคอยแชร์สติ๊กเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบอกขอบใจจากจิตจากใจอีหลีพี่น้อง ให้สติ๊กมีบันดลบันดาลจิตใจให้คลิปใหม่ๆออกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สาวติ๊กแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตลอดนะพี่น้องเนาะขอบคุณจากอกจากใจพี่น้องทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สติ๊กมานั่งอยู่ข้างหน้าพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะ กินข้าวเที่ยงแล้วก็นอนเที่ยงแล้วพี่น้องนอนแล้วก็ตื่นมา ก็บ่มีหยังหลายเผากานะพี่น้องงัวควายมันก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่าถ้า ถ้าบ่มาเผาถ้าว่างัวเข้ามาก็มัน กินได้ขนาดกาส่ำนี้ก็กินได้เดะพี่น้องมัน เสียหายแล้วพี่น้อง กาก็ยาวเติบเลยพี่น้องมันมากัดกินแล้วแหละพี่น้อง บรรยากาศช่วงแลงๆแบบนี้ก็ เย็นสบายพี่น้องม่วนแบบ สนุกดีมันบรรยากาศ แบบมันบ่ร้อนพอดีนะพี่น้องแบบพอดีพอดีนะพี่น้อง นี่บรรยากาศก็อันนั้นก็เป็นน้ำเต็มกลางนาพี่น้อง ฝั่งนั้นก็ ยุงเข้าเนาะพี่น้องยุงเข้าที่ว่าแบบ ปกติแบบ ตีแล้วหยังแล้วก็เก็บข้าวยุ้งสางข้าวนะพี่น้อง บางครั้งพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งไทยเขาสิบ่รู้จักเนาะพี่น้อง แต่สติ๊กนี่ก็คนลาวเขาก็สิรู้เนาะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าเล้าพี่น้อง เล้าข้าว แต่ว่าทางพี่น้องทางภาคอีสานเขาเอิ้นว่ายุ้งข้าวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะบอกให้พี่น้องรู้ว่ายุ้งข้าวกับเล้าข้าวอันเดียวกันเด้พี่น้อง <laughs> อันนี้จะเป็นไดพี่น้องข้างหน้านี่พี่น้อง น้ำอยู่ข้างหน้าขังไว้เต็มเลยพี่น้อง ดีนะพี่น้องแบบ เขียดจะหน้าห้องแอ๊ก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 ฟังพี่น้องฟังเด้อ เขียดจะหน้าห้องแอ๊ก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 พี่น้อง ออกแอ๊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 ก ทุ่งนากะ เป็นแน่นอนพี่น้อง นะพี่น้องทุ่งนาน้ำเต็มหน้า แต่ละดูทำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เสาะเสาะอันนี้ไก่เลือบลงมาเด้พี่น้องไก่ไก่เขาเจ้า คนข้างบ้านนะพี่น้องเฮือนไก่มันลงมากินกะ บรรยากาศสติ๊กงามบ่พี่น้องเขียว เขียวซ้ำเลยนะพี่น้องสำหรับเขียวซ้ำๆนะพี่น้องกับบรรยากาศแบบ เขียวซ้ำๆเขียวซ้ำพอนี่นี่มันก็ลงมานี่นี่พี่น้องไก่เด้นะ อ่า เชอะเชอะ เชอะเชอะ เชอะอ้า อ้า กากากาไก่ไก่พี่น้อง อ่ะมันมาลงมามันก็ถอดถอดเลยพี่น้องถอดกิน นะพี่น้องบรรยากาศเออ อ่ะ เชอะ เป็นจังไดพี่น้องบรรยากาศดีบ่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นกาได้พี่น้องกาสติฝนตกมามันก็ มื้อวันที่วานนะพี่น้องมาบัดนี้วานแล้วสักพักหนึ่ง ฝนก็ตกลงมานะพี่น้องตกลงมาแล้วก็ทำให้กะ กองก็แบบบ่อยากสวยปานใดเป็นจุกเป็นจุกนะพี่น้อง เวลาลกก็สิเป็นกากหินเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีเด้อพี่น้องมาชม ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะพี่น้อง ว่าอยู่บ้านนอกบ้านนาบรรยากาศเป็นจั่งใด พี่น้องอยู่กรุงเทพอยู่เมืองหลวงบางครั้งอาจจะสับสนการจราจรหลายๆเนาะพี่น้อง คอยได้เห็นมาบ่ได้สิกันมาพามาเบิ่ง พุ่นแหละอยู่บ้านนอกก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง พุ่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา แต่ประกาศพี่น้อง สบายดีทุกคนเมื่อสุขสุขคนเด้อพี่น้อง มาขับกาพี่น้องอยู่ทุ่งนายังบ่ทันได้กลับพี่น้อง ห้าโมงสิค่ำๆพุ่นแหละจังสิได้กลับเมื่อพี่น้องเอ้ย ไก่กินกาก็เลยมาเผา บรรยากาศดีเนาะพี่น้องทักทายเวลายามเย็นๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ภาคนั้นก็เป็นภูเขาเด้พี่น้องบรรยากาศนาสติกประมาณช่วงเย็นๆแบบนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีเด้พี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง เขียดตะนาห้องแอ๊ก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 พี่น้องตะนาก็เป็นน้องน้ำนะข้างหน้านะพี่น้อง เวลายามเย็นพี่น้อง บรรยากาศดีเห็นพี่น้อง ทักทายพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเมื่อสุโขสุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ พุ่นละมาเผาหน้าพี่น้อง สิค่ำจะได้กลับเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาก็ดี ดีเด้พี่น้องแน่ ที่ก็อยู่หน้ามาเผากาทุกวันทุกวันเนาะพี่น้อง ต้องให้เวลาค่ำๆจะสิได้กลับนะพี่น้อง ก็คือบริค่ำบริกลับไก่กินกาบริบริกา ไก่กินกาเลยพี่น้องที่ก็สิได้เป็นไรไก่ก่อนเด้พี่น้องเด้อ พี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินแต่กบเขียดหอกตอดๆแตดๆอยู่แหละพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศภาพทุ่งนาที่พี่น้องเห็นว่าภูเขาที่สติกสีไปพุ่นนะพี่น้อง ภูเขา ภูเขาว่าสติกครับพี่น้อง ทุ่งนา ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนและพี่น้องที่เขามาติดตามทั้งช่องสติ๊กบ้านนา ชาแนล ขอบคุณจากอกจากใจจริงๆเนาะพี่น้องเด้อเป็นยังไงกะเป็นกำลังใจให้สติ๊กบ้านนา ชาแนลเนี่ยเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์เนาะพี่น้องสติ๊กจึงสิมีแรงบัดบันดาลใจให้คลิปใหม่ๆออกไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะพี่น้อง ติ๊กก็มันมีคลิปอีสานมากมายพี่น้องก็คือเกี่ยวกับบรรยากาศนี่แหละพี่น้อง ขอบอกขอบไก่จากอกจากใจอีหลีพี่น้อง เขามาติดตามช่องสติ๊กเขามาชมคลิปของสติ๊กตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องสิบ่หลายกับสติ๊กก็ดีใจที่พี่น้อง คอยผลักดันให้สติ๊ก สู่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศก็ได้ เย็นสบายพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศมาสติ๊กนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกาเด้พี่น้องกำลังตกกามานะพี่น้องเนาะ ก็มาเผากาแล้วก็โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศเป็นยามแลงพี่น้องก็ ท้องฟ้าเขียว แต่ตอนเช้าๆฝนก็ตกตกเด้พี่น้องมื้อนี้ก็ แล้วค่ำมาก็แดดนะพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้อง
บาทิต จะคือบ่ใช้ค่ากล่อง
โอ้ยข้ากองอยู่เฮือนพอ ขี้คร้านเอามาเอา แต่ว่ากาก็บ่ทันได้ถึงสิบวันเด้อพี่น้องก็ยาวไว้ล่ะสิได้ดำแล้วล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องบรรยากาศบ้านสติ๊กก็ดีบ่พี่น้อง เงียบเหงาพี่น้องบรรยากาศเงียบสงัดเด้ ท้องฟ้าก็เขียวพี่น้อง กับเวลาตอนเย็นๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ สหายสนาค่ะแบบนี้แหละพี่น้อง เนาะ หน้าปังนาเด้พี่น้อง กากะเขียวสำหรับพี่น้อง เห็นแต่ภูเขาอะพี่น้องเขียวๆอะภูเขา เป็นเวลาแบบ ตกแลงๆบรรยากาศมันเปลี่ยนนะพี่น้องมันก็สิเห็นเขาเปิดภูเขาเนาะพี่น้อง แต่ว่าฝั่งนี้มันบ่ค่อยเปิดติ๊กเลยบ่ค่อยเห็นถ้ามันเปิดก็สูงๆขึ้นมาเด้พี่น้องที่ว่าเขียวๆอะ ที่สีไปในพี่น้องอะ แม่นแหละพี่น้องภูเขาเนี่ย พาพี่น้องเลาะกันนา กับบรรยากาศเงียบสงัดนะพี่น้อง ได้ยินแต่เขียดจะหน้าฮ้องแอ๊ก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 